สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับวันนี้ก็จะมาขึ้นปี่เซียะกันนะครับก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับปี่เซียะก็ถือว่าทำไม่ยากนะครับก็อย่างแรกเราจะต้องมีเจ้าลูกมังกรนี้ก่อนนะครับก็จะต้องมี2ตัวเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงลดราคาด้วยนะครับตอนนี้ก็มีหลายยีนให้เลือกนะครับเดี๋ยวผมก็จะใช้ยีนอันบนสุดเลยนะครับก็จะเป็นยีนของเขากวางเอลแล้วก็หัวรูปมังกรแล้วก็หางเสือดาวชีวภาพนะครับคือผมเองก็มีเสือดาวชีวภาพอยู่แล้วนะครับส่วนเขากวางเอลก็สามารถซื้อที่เซิร์ฟทางการได้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับคือผมมีม้าต้นเกมอยู่นะไม่รู้ว่ามันจะสามารถถ่ายโอนยีนได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันนี่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าราคาก็พอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้มันลดราคานะครับก็แนะนำว่าใครอยากทำก็รีบๆซื้อตอนนี้เลยราคาก็ลงมานะครับมันก็ไม่แพงแล้วนะครับ แล้วก็มันก็สามารถต่อยอดเป็นพวกมังกรฟ้าได้ด้วยนะครับ ไปครับก็เดี๋ยวจะส่งไปทางการนะครับแล้วก็ไปผสมยีนกัน ไปครับก็เดี๋ยวผมจะส่งเสือดาวชีวภาพไปที่ฮอยเฮลิคอปเตอร์นะครับก็เดี๋ยวเจ้าลูกมังกรที่ผมจะไปรับหน้าเซิร์ฟนะครับ ผมก็ลงไปเซิร์ฟที่ผมเคยลงไว้อยู่แล้วนะครับก็มันจะมีม้าต้นเกมอยู่นะ แล้วก็เกมก็อัปเดตมาตอนนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับในการผสมยีนนะครับในการวิวัฒนาการนะครับไปครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลย ก็อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับหลังจากที่เกมอัปเดตมาผมก็เพิ่งจะส่งมาผสมยีนนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟทางการแล้วนะครับตอนนี้ก็มีลูกมังกรแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปรับเสือ ดาวชีวภาพที่ตู้รับของนะครับตู้รับของส่งของใน trade zone นี้นะครับ ส่วนยีนของเขากวางเอลผมก็มีมาต้นเกมอยู่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ก็จะ รับเสือดาวชีวภาพเลย โอเคอันนี้ผมก็เตรียมพวกหลอดฟ้าอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับก็เดี๋ยวลุยกันเลย อันนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีทั้ง3ตัวครบแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยีนของเขากวางเอลต้องลองดูอีกทีนะครับไม่รู้ว่าจะสามารถถ่ายโอนมาได้หรือเปล่านะ ไปครับตอนนี้ก็มีทั้ง3ยีนครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูยีนที่เราจะผสมนะครับอันนี้เสือดาวชีวภาพเพื่อนๆก็สามารถทำในเซิร์ฟทางการได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมขึ้นในเซิร์ฟส่วนตัวไว้นะครับก็สามารถส่งมาได้นะนี่นะครับเราก็จะชื่อขึ้นเป็นยีนของอันแรกเลยนะครับยีนเขากวางเอลนะครับแล้วก็หัวรูปมังกรนะครับแล้วก็หางเสือดาวชีวภาพนะครับ นี่นะครับเราก็กดที่รูปมังกรนะครับแล้วก็กดวิวัฒนาการนะครับ ตอนนี้มันเป็นรูปแบบใหม่นะครับเราจะต้องเปลี่ยนกดที่การเปลี่ยนยีนนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้ของยีนของเขากวางเอลก่อนนะครับ ดูเหมือนว่า มันจะล็อกได้แค่2อันนะครับ คือถ้าล็อกได้2อันนี่คือไม่ได้นะครับ มันอาจจะต้องมันมีโอกาสที่จะไปติดยีนของปีกยูนิคอร์นนะครับ ก็เดี๋ยวผมซื้อกวางเอลเลยแล้วกันนะครับ มันก็ราคาไม่แพงนะครับ ในเซิร์ฟทางการนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้นะ ไปครับ ก็เดี๋ยวซื้อกวางเอลในเซิร์ฟทางการเลยก็ประมาณ70กว่าปองนะครับ ตัวนี้ก็มาซื้อได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ราคาอยู่ที่79คูปองนะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปวิวัฒนาการเลย นี่นะครับ เราก็กดที่การเปลี่ยนยีนนะครับ นี่ เรียบร้อย อันนี้เราก็ล็อกทั้ง2ยีนนะครับ ล็อกส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางนะครับ เพื่อที่จะได้ยีนของเขานะครับ อันนี้ก็ซื้อยาล็อกเลย2อัน เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวจะเอายีนของหางเสือดาวชีวภาพนะครับ ก็เดี๋ยวไป รีอาหารก่อนนะครับ เพื่อไม่ได้ 100% นะ ปี่เซียะก็มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่เคยทำนะครับ เพิ่งจะมาทำเหมือนกัน เห็นมันลดราคานะครับ ก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ มันก็สามารถใช้ยีนของเขาปี่เซียะเนี่ยไปเพิ่มความไวของสัตว์ตัวอื่นได้ด้วยนะครับ นี่ไป เสือดาวชีวภาพนะครับ อันนี้ก็ใช้ล็อกแค่อันเดียวนะครับ ล็อกส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวดูยีนให้แน่ใจก่อน นี่นะครับ หางเสือดาวชีวภาพ วิวัฒนาการ ใช้ยาล็อก1ล็อกนะครับ เรียบร้อย ตอนนี้ยีนของเราก็ครบแล้วนะครับ 3 ยีน ก็เดี๋ยวจะส่งกลับนะครับ ส่งกลับก็จะใช้แค่ประมาณ 75 คูปองนะครับ นี่อันนี้ยีนก็ครบแล้วนะครับ 3ยีนเลย ไปครับ ก็เดี๋ยวกดเคลื่อนย้ายกลับเลยนะครับ ใช้ตัวเคลื่อนย้าย5ตัวนะ ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 75 คูปองนะครับ เรียบร้อย ไปครับ ก็เดี๋ยวไปที่เซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ผมก็จะซื้อลูกมังกรอีกตัวนึงครับ แต่ว่าน่าจะซื้อในเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ เซิร์ฟส่วนตัวก็ราคามันก็ลดราคาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ยีนเราก็ครบแล้ว ไปครับ ก็เดี๋ยวจะซื้อลูกมังกรอีกตัวนึงนะครับ แล้วเราก็จะ วิวัฒนาการนะครับ ให้มันเป็นปี่เซียะเลย ในเซิร์ฟส่วนตัวก็จะต้องใช้หลอดม่วง 7 หลอดนะครับ แล้วก็น้ำยาหลอดเขียวนะครับ สาร booster นะ ไปครับ แล้วก็ซื้อปี่เซียะเลย อันนี้ก็ราคา 712 คูปองนะครับ นี่เรียบร้อย ขั้นต่อไปเราก็ผสมขึ้นเป็นปี่เซียะเลยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวที่เราส่งไปผสมยีนนะครับ เป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นเอานะครับ ว่านิสัยจะเป็นนิสัยอะไรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยซีเรียสนะครับ เพราะว่ายังไงเราจะต้องส่งไปแต่งยีนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยส่งกลับอีกทีนึงนะ จะเป็นนิสัยอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ ไปครับ อันนี้หลอดม่วงผมก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่หลอดแล้วนะครับ มาครับ เราก็เข้าที่วิวัฒนาการเลยนะครับ อันนี้ตัวที่เราผสมยีนนะเป็นตัวตั้งนะครับ นี่ อันนี้ก็จะใช้หลอดม่วง7หลอด แล้วก็ booster 1หลอดนะครับ ก็จะขึ้นเป็นปี่เซียะได้เลย อันนี้สามารถล็อก skill ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีอะไรดีๆนะครับ ก็ไม่ต้องล็อกก็ได้นะครับ หรือว่าใครได้ยิน ใครได้ skill ดีๆ ก็สามารถล็อกได้นะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ปี่เซียะ แต่ว่าจะ เป็นนิสัยสงบนะครับ โอ้โห คือถ้าหากว่าได้อ่อนโยนก็จะทำให้วิ่งไวนะครับ แต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าหากว่าเราจะแต่งยีนก็ต้องส่งไปทางการไป re skill ไปแต่งยีนอยู่ดีนะครับ เราค่อยส่งกลับนะครับ ค่อยเปลี่ยนนิสัยเอาก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็สามารถแต่งให้มันเพิ่มความไวได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสุ่มแร่สุ่มอะไรได้นะครับ แบบว่าแร่เวล5อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับ ว่าจะแต่งหรือเปล่านะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวลองไปเรียกให้ดูแล้วกัน อาหารผมก็ยังมีไม่เยอะนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาทำเลย แต่ก็ให้อาหารถุงไปเลยให้เวล15ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่านิสัยมันเป็นนิสัยสงบนะครับ โอเค ไปครับ ก็เดี๋ยวลองดูกัน ตัวนี้ก็มีมานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยทำนะครับ หรือว่าใครอยากทำตอนนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ถ้าจะทำตอนนี้นะ มันก็ค่อนข้างจะลดราคานะครับ ไปครับ ก็เดี๋ยวจะลองขี่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่นะ แต่ถ้าหากว่าเป็นอ่อนโยนก็น่าจะวิ่งได้ไวอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น skill นิสัยสงบเลย ถ้าหากว่าได้อ่อนโยนก็คงจะดีนะครับ เอาไว้วิ่งเล่นในเซิร์ฟส่วนตัวได้ด้วยนะ ไปครับ ก็เดี๋ยวไปลองขี่กันเลย อันนี้ก็นั่งได้แค่คนเดียวนะครับ คือถ้าหากว่าใครมีงบก็ทำอีกตัวแล้วก็สามารถขึ้นเป็นมังกรฟ้าได้ด้วยนะครับ ก็สามารถนั่งได้2คนนะครับ ครับ อันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจอยากทำก็รีบๆซื้อนะครับ ตอนนี้ก็ลดราคาเหลือแค่ไม่กี่วันแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าหากว่ามีอะไรสามารถแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม